เริ่มพรุ่งนี้เทคนิคลงทะเบียนรับเน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์ อัพสปีดเน็ตบ้าน เริ่ม สิบ เมษายน สวัสดีครับ พบกับ TA Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ สิบ เมษายนนะครับ ที่รัฐบาลนะครับจะเปิดรับลงทะเบียนนะครับ รับเน็ตฟรีจากกสทช.นะครับจำนวน สิบ กิกะไบต์ และสามารถอัพเน็ตสปีดบ้านนะครับ ย้ำนะครับว่า หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสอบนะครับ วิธีรับสิทธิ์และคุณสมบัตินะครับของผู้ขอรับสิทธิ์เน็ตนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ซึ่งผู้ขอรับสิทธิ์นะครับต้องมีนะครับคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ และย้ำต้องเป็น หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ สองก็คือต้องลงทะเบียนเปิดใช้ซิมเนี่ยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นะครับสำหรับวิธีตรวจสอบและรับสิทธิ์เพิ่มเน็ตมือถือฟรีนะครับ เราก็มีอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตาม สอง ขั้นตอนนี้กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรากดดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็แค่รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันผลการรับสิทธิ์นะครับ ผลการรับสิทธิ์ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะเหตุผลอะไรนะครับ และกรณีที่สองก็คือกรณีที่ท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามานะครับ จากนั้นท่านก็รอไม่กี่นาทีนะครับ ก็จะได้เพิ่มสปีดเน็ตนะครับ จากรัฐบาลเป็น สิบ กิกะไบต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ วันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็มีเทคนิคใช้เน็ตฟรีนะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด เรามีอยู่ สอง ข้อนะครับนำมาฝากท่านผู้ชม ก็คือ หนึ่ง เราสามารถเช็คโปรโมชั่นได้นะครับ ด้วยการกดดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก สอง นะครับ เราสามารถเช็คยอดการใช้งานได้นะครับ ด้วยการกดดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เพื่อเป็นการตรวจสอบระยะเวลาการใช้งานว่ายังเหลืออีกกี่วันนั่นเองครับ และข่าวดีนะครับสำหรับผู้ใช้เน็ตบ้านนะครับ ทางผู้ให้บริการนะครับจะอัพสปีดเน็ตให้โดยทันทีนะครับ โดยท่านไม่ต้องไปกดรับสิทธิ์นะครับ นี่ก็คือข่าวนะครับที่กระผมนำมาจากนะครับข่าวของมติชนนะครับ เพื่อมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทราบนะครับ ขั้นตอนการเพิ่มเน็ตฟรีนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับขั้นตอนนะครับการเพิ่มเน็ตฟรี สิบกิกะไบต์ นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำข่าวสาระดีให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ